วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครสาย Debuff ที่ทุกคนควรปั้นนะครับ พร้อมทั้งเดี๋ยวจะพาไปดูshowcase นะครับ การใช้ Debuff เพื่อให้ตัวละคร DPS ของคุณนั้นสามารถรีด damage ได้สูงสุด ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคย เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกสักครู่ครับ Game Station Top Up บริการเติมเกมมือถือที่ประหยัดกว่าเติมเอง มีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประหยัดรวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ at Game Station Top Up หรือ Facebook Fanpage Game Station Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand วันนี้กลับมาพบกันในเกม SD Gundam G Generation Eternal นะครับ และสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเล่าให้ฟังเรื่องของ Debuff ทั้งหลายนะครับ ว่ามีกี่ประเภทอะไรบ้าง แต่ละประเภททำงานอย่างไร และที่สำคัญคือมีตัวละคร Debuff ตัวไหนบ้างที่เก่ง และผมแนะนำให้ทุกคนต้องปั้นติด ไอ ดี ไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับก่อนอื่นเดี๋ยวพามารู้จักประเภทของ Debuff กันก่อนนะครับ Debuff ในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ ห้า ประเภทด้วยกันนะครับ แบ่งออกเป็นเพิ่ม damage special นะครับ เพิ่ม damage ประเภท beam เพิ่ม damage ประเภท Physical ลด Defense แล้วก็ลด Attack นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของหุ่นแล้วก็ Debuff ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปปูพื้นฐานเรื่องของสกิลการโจมตีสักนิดนึงนะครับ เรามายกตัวอย่างกันที่ Strike Freedom นะครับ เป็นตัวละครยอดฮิตใน patch ปัจจุบันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดสกิลของ Strike Freedom ดูนะครับผมยกตัวอย่างเป็นสกิล อี เอ็กซ์ กันละกันนะครับ หุ่นทุกตัวเนี่ยมันจะมีประเภทการโจมตีและระยะการโจมตีอยู่ทั้งหมดนะครับ วิธีการดูนะครับก็คือเมื่อคลิกเข้ามาที่สกิลนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแท็กที่มันอยู่ข้างบนนี้นะครับ จะเห็นว่าสกิล อี เอ็กซ์ ของ Strike Freedom เนี่ยจัดอยู่ในประเภทของ Beam แล้วก็ Special ประเภทของการโจมตีนะครับมันจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกก็คือ Physical นะครับก็จะเป็นพวกอาวุธโจมตีสายกายภาพทั้งหลาย เช่น ขวานของน้องขวานซิ่งนะครับอะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับประเภทที่ สอง ก็คือประเภท Beam ก็จะเป็นพวก Beam Saber Beam Rifle ทั้งหลายนะครับและสามนะครับก็จะเป็นประเภทของ Special นะครับเพราะฉะนั้น Debuff สองกลุ่มแรกนะครับที่เราสามารถใช้งานได้ก็จะเป็น Beam และ Special นั่นเอง ต่อมานะครับประเภทของอาวุธนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทเช่นกันนะครับประเภทแรกก็จะเป็นระยะไกลนะครับหรือว่า range attack นะครับก็จะเป็นพวก beam rifle โน่นนี่นั่นเนาะบาซูก้งบาซูก้าประเภทที่สองนะครับก็จะเป็น melee attack นะครับก็จะเป็นพวกแบบ beam saber หรือว่าดาบอะไรต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องเข้าไปฟันประชิดตัว ซึ่งการโจมตีแบบประชิดตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องแบบโจมตีประชิดตัว หนึ่ง ช่องเสมอไปนะครับมีสกิล melee attack ที่แบบระยะ สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า ช่องเนี่ยยกตัวอย่างสกิลนี้นะติดแท็กสกิลโจมตีประชิดแต่ว่าโจมตีได้ถึง ห้า ช่อง แล้วก็แบบที่สามนะครับก็จะเป็นอาวุธแบบ Awaken นะครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็รู้กันแล้วนะครับว่า Strike Freedom เนี่ยการโจมตีเนี่ยเป็นประเภท Beam แล้วก็เป็นประเภท Special นะครับส่วนลักษณะของอาวุธที่โจมตีเนี่ยโดยมากแล้วนะเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นทั้ง สาม กลุ่มเลยนะครับก็คือระยะใกล้ระยะไกลแล้วก็ Awaken ทีนี้เนี่ยขั้นต่อไปก็คือเราจะไปดู Debuff ที่เหมาะสมในการใช้งานกับสกิลโจมตีแต่ละสกิลนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การเพิ่มความเสียหายประเภท Beam กันก่อนเลยนะครับยูนิตที่ดีที่สุดนะครับที่สามารถเพิ่มความเสียหายแบบ Beam ได้นะครับก็คือ Freedom Gundam นั่นเองนะครับในสกิล อี เอ็กซ์ ของ Freedom Gundam นะครับ ถ้าคุณอัพสกิลตันจนถึงเลเวลห้านะครับ จะสามารถสร้างความเสียหายประเภท beam ได้สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่คือตัวละครที่สามารถเพิ่ม damage ประเภท beam ได้ดีที่สุดในเกมปัจจุบันนี้ แต่ถ้าใครไม่มี Freedom Gundam นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวละครที่หาง่ายๆ ตัวแรกก็จะเป็น Gundam Wing Zero นะครับ สกิลที่ สี่ ของมันเนี่ย ถ้าคุณอัพจนเต็มเลเวลห้านะครับ คุณก็จะได้เพิ่ม damage ประเภท beam ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะสังเกตว่าน้อยกว่า Freedom อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ และอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะครับ ก็คือ Perfect Strike Gundam นั่นเอง ที่สกิลสามของเขานะครับ ก็สามารถรีด damage beam ได้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันที่เลเวลห้านะครับ ก็จะสังเกตว่าทั้ง Perfect Strike แล้วก็ Wing Zero เนี่ย อัพสกิลตันเนี่ยรีด beam ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ซึ่งทั้งสองยูนิตเนี่ยก็เป็นตัวละครที่อยู่ในกลุ่มของที่สามารถ develop ได้นะครับ ก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่ผ่านไปในกลุ่มของ beam นะครับ มากลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของ Special นะครับสำหรับยูนิตที่สามารถรีด damage Special ได้ดีที่สุดในเกมปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น Nu Gundam นะครับสกิล อี เอ็กซ์ ของ Nu Gundam นะครับก็จะสามารถรีด damage เพิ่มเติมจาก Special Weapon ได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะแต่ถ้าใครไม่มี Nu Gundam นะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำตัวละครที่หาง่ายๆที่สามารถใช้ทดแทนกันได้อีกสักสองตัว ตัวแรกก็จะเป็น Strike Rogue ไอ ดับเบิลยู เอส พี นะครับรู้สึกว่าจะเป็นยูนิตที่เพิ่มเข้ามาในตู้กาชาของ patch ใหม่นี้นะครับที่สกิลสี่ของเขานะครับเมื่ออัพตันเนี่ยจะสามารถรีด damage Special ได้เพิ่มสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นเจ้า คิวบิลี่ในเวอร์ชั่นของ Double Zeta นะอันนี้อย่าจำสับสนนะครับมันจะมี คิวบิลี่อยู่สองตัวที่สกิลสองของเขานะครับก็จะรีด damage Special ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันจบกันไปสองกลุ่มนะครับสำหรับ buff ที่สามารถรีด damage ให้ Strike Freedom ได้นะครับก็คือ beam แล้วก็ Special นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ Physical ด้วยแต่อันนี้บอกก่อนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Strike Freedom นะแค่อยากจะพาไปดูนะครับว่าในกลุ่มของ Physical เนี่ยมีตัวอะไรที่แนะนำนะครับสำหรับตัวละครที่สามารถ buff Physical ได้ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับก็คือ Phoenix Gundam นั่นเองแต่อันนี้ผมยังไม่มีนะต้องขออภัยไม่ได้มีตัวจริงมาให้ดูนะครับเมื่ออัพสกิลรีด damage Physical เต็มนะครับก็จะสามารถรีด damage Physical ได้เพิ่มเติม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าใครยังไม่มี Phoenix Gundam เหมือนผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำอีกสองตัว ตัวแรกก็จะเป็น Gundam Aquarius นะครับอันนี้มันจะอยู่ในแผง Develop นะครับแต่คุณจะต้อง Develop ให้สุดสายของมันก่อนแล้วก็จะสามารถ Develop ในขั้น Ultimate ได้ Aquarius เนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเป็นสกิลสองนะครับอัพเต็มเนี่ยจะสามารถรีด damage Physical ได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของสกิลสามเนี่ยถ้าอัพสุดนะครับก็จะสามารถรีด damage beam ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอันนี้เรียกว่ามีสอง buff ในตัวเดียวเลยนะข้อดีของตัวละครที่มันมีสอง buff นะครับก็คือคุณสามารถเอาลงตัวเดียวแล้วก็ได้ความสามารถทั้งสอง buff เลยถ้าคุณแบบมีตัวละครที่มันเป็น buff เดียวเนี่ยคุณก็ต้องเปลืองสองสล็อตใช่ไหมครับสมมติว่าคุณอยากได้ทั้งแบบ physical ทั้ง beam นะครับคุณลง Aquarius คุณก็ใช้แค่สล็อตเดียวสล็อตอื่นๆอาจจะไปใส่ damage เพิ่มเติมหรือว่าใส่แทงเพิ่มเติมก็ได้อันนี้ผมให้เทคนิคการใช้งานไว้นิดนึงนะครับการป้ายสอง debuff พร้อมกันในครั้งเดียวคือ ครั้งแรกที่คุณเอา Aquarius ไปโจมตีเนี่ยคุณอาจจะโจมตีด้วย debuff อันที่ หนึ่ง ก่อน และส่วนครั้งที่ สอง ที่คุณต้องการ debuff อีก debuff หนึ่งเนี่ยให้คุณใช้ตัวหลักของคุณโจมตีแล้วให้ Aquarius ยิง support นะครับแล้วก็เลือกสกิล support เป็น debuff อันที่ สอง เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถป้าย debuff สองอันได้ในการโจมตีเพียงแค่ turn เดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าใครยัง develop ไม่ไหวนะครับยังไปไม่สุดสายนะครับก็จะมี Shadow Gundam นะครับที่สกิลสามของเขานะครับเมื่ออัพเต็มนะครับก็จะเป็นการรีด damage Physical Weapon ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า unit บางตัวเนี่ยมันจะมี debuff สองประเภทนะครับยกตัวอย่างที่ Shadow นะครับมันได้ทั้ง Physical และได้ทั้ง Special เลยนะสกิลที่ สองเขานะครับอัพเต็มจะได้ buff Special ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จบกันไปนะครับในกลุ่มของการรีด damage ของสกิลแต่ละกลุ่มนะครับทั้ง Physical Beam แล้วก็ Special นะครับต่อไปจะเป็นอีกหนึ่ง debuff นะครับที่ดีมากๆและสามารถใช้ได้ทั้ง สาม กลุ่มเลยก็คือ Defense Down นั่นเอง ซึ่งในเกมนี้นะครับเราสามารถป้าย debuff ใส่ศัตรูเนี่ยแบบ สามสี่ stack พร้อมกันได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ผมชอบทำประจำก็จะมี สี่ stack บนหัวบอสนะก็จะเป็นแบบเพิ่ม beam เพิ่ม Special ลด Defense ลด Attack พร้อมกัน สี่ Debuff อะไรประมาณนี้นะครับก็จะทำให้เราแบบเล่นด่านที่มันยากๆได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปดู unit ในตระกูล Defense Down กันเลยนะครับสำหรับตัวแรกเลยก็จะแนะนำเป็น Gundam Aerial นะครับอันนี้เป็นตัว Debuff ที่ดีที่สุดในเกมปัจจุบันนะครับที่สกิล อี เอ็กซ์ Level ห้า ของเขานะครับสามารถลด Defense ได้สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีแค่ Aerial ตัวเดียวนะครับที่สามารถ Def Down ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Lersin ถ้าผมออกชื่อผิดขออภัยนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมไม่รู้จักนะครับพอดีผมไปเปิดวิกิมาแล้วมันเขียนว่า Lersin ขออนุญาตอ่านตามนั้น Lersin เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เมื่ออัพสกิลตันนะครับจะสามารถลด Defense ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันกับ Aerial เลย และถ้าใครไม่มีทั้ง Lersin ทั้ง Aerial นะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับเป็น Zeta Gundam ทรี พี ทู Type นะครับหรือว่าไอตัว Zeta Gundam ร่าง Ultimate เกราะแดงนั่นเอง ที่สกิลสองของเขานะครับก็จะสามารถป้าย Def Down ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและความดีงามของร่างนี้นะครับก็คือมันมีสอง debuff ด้วย เราสามารถป้าย Special Weapon ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จบกันไปในกลุ่มของ debuff ประเภทที่ทำให้เราสามารถรีด damage ได้มากขึ้นนะครับต่อไปเดี๋ยวในกลุ่มที่ห้าเนี่ยผมเหลือไว้กลุ่มสุดท้ายเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้เรายิงแรงขึ้นแต่อย่างไร แต่ทำให้ศัตรูโจมตีเราเบาลงนะครับก็คือกลุ่มของ Attack Down นั่นเอง ตัวแรกเลยนะครับแน่นอน Justice Gundam นะครับผมคิดว่านี่คือตัว Attack Down ที่ดีที่สุดในเกมปัจจุบันนะครับที่สกิล อี เอ็กซ์ ของ Justice นะครับถ้าคุณอัพเต็มเลเวลห้าเนี่ยสามารถลด Attack ของศัตรูได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และนอกจากที่จะลด Attack ได้แล้วนะครับก็ยังมี Debuff อีกอันนึงนะก็คือลด Mobility ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือการลดการหลบหลีกนะครับแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีใครที่จำเป็นจะต้องลด mobility เลยนะ ไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะมีหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เรามักจะยิงสดกันเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้มีการป้ายดีบง debuff อะไร และ Justice เนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งใน debuff ลด Attack Down ที่ผมคิดว่าเก่งมากเลยตอนนี้อีกหนึ่งตัวละครที่มีป้าย Attack Down นะครับก็ต้องยกให้ กันดั้ม อี เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด คุณปู่ของเรานั่นเอง ที่สกิล อี เอ็กซ์ ของมันนะครับ ก็จะมี Attack Down สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ และแน่นอนนะครับเนี่ยคล้ายๆ Justice เลยนะ อันเนี้ยมี Mobility Down ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่เอาเข้าจริงแล้ว Mobility Down ของ Justice เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าวัดกันในเรื่องความสามารถของยูนิตนะครับ ผมให้ Justice เก่งกว่านะ ไม่รู้นะผมชอบมากกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นยูนิตใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาใน patch นะครับ แล้วก็คนขับก็เก่งกว่ามากด้วย อีกหนึ่งยูนิตที่มีสกิลลด Attack เช่นกันนะครับ ก็คือกันดั้มบาบาทอสนั่นเอง สกิล อี เอ็กซ์ ของบาบาทอสนะครับ อัพเต็มก็จะลด Attack Down ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ แล้วก็บาบาทอสก็ยังมี Debuff อีกหนึ่งอันด้วย อันนี้เป็น Debuff ลด Accuracy นะครับ หรือว่าลดความแม่นยำของศัตรู อัพเต็มเลเวลห้าเนี่ยสามารถลดได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับรายนามของยูนิตที่มี Debuff ประเภทต่างๆ ทั้ง ห้ากลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Physical Beam Special Def Down Attack Down นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเล่น showcase ให้ดูสักรอบหนึ่งก็แล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องทีมที่เราจะไปไวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็น showcase ให้ดูแบบง่ายๆนะครับ ก็คือเราอยากจะรีด damage Strike Freedom ให้สูงสุดใช่ไหมครับ ตัวแรกเราก็จะมีเพิ่ม beam ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น Freedom นะครับ ต่อมาตัวที่ สอง ก็จะเป็นเพิ่ม Special นะครับ อันนี้ผมก็ใส่นูกันดั้มมาแล้ว ต่อไปตัวที่ สาม ก็คือ Def Down นะครับ อันนี้ผมมีกันดั้ม Aerial และสุดท้ายตัวที่สี่นะครับ Attack Down นะครับ อันนี้ผมใส่ทั้ง Justice แล้วก็ Barbatos มาเลย ส่วน Damage Dealer หลักของเรานะครับ จริงๆจะมี สอง ตัวก็คือมี Strike Freedom ที่เราจะทำเป็น showcase ในตอนนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Exia นั่นเอง โอเคครับ เข้ามาในฉากต่อสู้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราสามารถป้าย debuff แบบชุดเดียวเนี่ย โอ้โห แบบติดหัวบอสเป็นครบแทบจะทุก debuff ได้เลยนะครับ อันนี้ผมวางตำแหน่งแบบนี้นะ ให้ Freedom อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ Aerial อยู่นี่ Nu Gundam อยู่นี่นะครับ เราต้องการสี่ debuff ใช่ไหมครับ อันดับแรกทั้ง Freedom และ Aerial เนี่ยอยู่ในระยะยิงอยู่แล้วนะครับ เราก็จะขยับ Nu Gundam นะครับเข้ามาให้อยู่ในระยะยิง แล้วผมก็จะป้าย อี เอ็กซ์ ไปก่อนเลย นี่ตรงนี้เราจะยิงฟรีนะครับ จะสังเกตนะครับว่าเมื่อเราเอา Nu Gundam ยิงเนี่ยไอตัว Freedom กับตัว Aerial ที่อยู่ในระยะเนี่ยมันก็จะใช้สกิล Debuff ให้เราด้วยนะครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะให้ Debuff เราก็เลือกสกิลที่เราต้องการได้เลยยกตัวอย่างเนี่ยมันเป็น อี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็เป็น อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ เราก็กดโจมตีได้เลย Freedom ยิงก่อนนะครับเนี่ยลด beam Aerial ยิงต่อนะครับลด Defense แล้วก็นูยิงต่อนะครับ อันนี้เป็นลด Special เรียบร้อยเห็นไหมครับ บนหัวของบอสเนี่ยก็จะมี debuff ขึ้น สาม อันแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเราต้องการ debuff ที่ สี่ ด้วยเนาะนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำก็คือ Justice นั่นเอง นี่ก็จะเป็น Attack Down นะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าเมื่อทุกตัวละคร support เนี่ยมันอยู่ในระยะยิงนะครับ ผมเอา Justice ตีนะครับ ทั้งตัวละคร support อื่นๆเนี่ยมันก็จะช่วยตีด้วยนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดในด่านนี้ก็คือว่าเราจะต้องขยับนูก่อนครั้งแรกเนาะมันไม่สามารถเอานูหรือว่าเอาใครก็ตามมายืนให้มันอยู่ในระยะแบบ support สามตัวพร้อมกันแบบนี้ได้ใน turn เดียวนะครับ นี่ Freedom นะครับ ลด beam Def Down สำหรับใครที่มีคำถามนะครับว่าอ้าวแล้วถ้าเราใช้ debuff ประเภทเดียวกันเนี่ย stack ไปพร้อมกันมันจะ buff ได้เพิ่มขึ้นไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับมันจะเลือกติด debuff อันเดียวเท่านั้นที่แบบให้ผลสูงสุดยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณยิงลด beam ยี่สิบ กับลด beam ยี่สิบห้า มันจะติดอันเดียวคือลด beam ยี่สิบห้า นะครับโอเคครับตอนนี้ก็บนหัวบอสเนี่ยครบสี่ buff แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองรีด damage กันเลยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมขอขยับเอ็กเซียก่อน เคลียร์ตัวที่มันแบบเป็นตัวช่วยยิง support ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่เราตีบอสเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะค่อนข้างสร้างความรำคาญนิดนึง อ่ะทีนี้เราก็ตีบอสได้ เนี่ยแล้วถ้า unit ตัวไหนแบบยังมี support เหลืออยู่นะครับก็มันจะยิง support ให้เราด้วยครั้งหนึ่งนะเมื่อกี้นูกันดั้มยังเหลือนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง damage dealer ของเรานะครับก็คือ Strike Freedom นะครับ อันนี้เราก็จะยิงนะครับเก็บไอตัว tension นิดนึง จะได้ยิงแรงนะครับเพราะว่าเราต้องเพิ่ม damage สูงสุดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยิงเก็บ tension ไว้ก่อนสองตัว แล้วก็สำหรับ Strike Freedom เนี่ยยิ่งอยู่ไกลเป้าหมายเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่ในช่องที่แบบว่าไกลที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ยืนแล้วก็ยิงเลย นี่ รวม buff รวมอะไรต่างๆนะครับดอกนี้ของผมได้ แปดหมื่นหกพัน นะครับของผมดาวเดียวเนาะอาจจะไม่ได้แรงมากถ้าใครยิงได้แรงเท่าไหร่สูงสุดเนี่ยเอา damage มาโชว์กันได้นะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการรีด damage นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบไหลคลิปให้มันจบไวๆกันแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องอธิบายแล้วเนาะจบกันไปสำหรับ content ของ unit สาย debuff ที่ทุกคนควรปั้นนะครับรวมถึงวิธีการใช้แล้วก็ showcase นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังเล่น SD Gundam G Generation อยู่ตอนนี้นะครับพอมาอยู่หน้า home เนี่ยนึกขึ้นมาได้พอดีนะครับไอตัวเอ่อ Astray Blue Flame ตัวนี้ก็เป็นสาย debuff ที่ดีเหมือนกันเนาะมี debuff อยู่สอง skill นะครับก็อย่าลืมมาเก็บอีเวนต์ให้ครบด้วยกันแล้วกันทั้ง Blue Flame ทั้ง Gold Flame นะครับสองตัวนี้เก่งมากถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมส่งให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand สวัสดีครับ